พ่อ
ครับ
ดูก่อนมีเจ้าด้วย
ฮะ
มีกบด้วย
มีกบด้วย เอ้า กบมันร้องแบบไหน
กบยิงใส่หน้าแล้ว
ฮะ
กบยิงใส่หน้าแล้ว
กบใส่หน้าแล้วบ่
กบยังก็
ยิงใส่หน้าแล้ว
จับมึงดูน่ะ
กบดินใส่หน้าแล้ว
มันดิ้นบ่มันดิ้นบ่เอามือชูนมึงดู
โยนเข้าไปอ่ะเอามือจับ
จับเบิ้งจับเบิ้งพี่กบดู
จับดูพี่กบ
หยอกหยอกพี่กบดูหยอกพี่กบดูอ่ะจุงลงไป
ปลอมมั้งเนี่ย
บ่ปลอมปลอมเลยยี่หลีจับเบิ้งดู <laughs> มันจะเป็นหยังจกเบิ้งค่อยๆจก
อ๋อของจริง โอ้โหเหลืองอลอมเลย
เอาของ
เจย
เฮ้ย
ตัวเหลืองงามขนาด
พี่ตัวเหลืองงามแท้
เบิ่งดูมีเลขบ่เนาะบัดนี้
เออเอาลองเบิ่งสร้างเนาะ
กบจำศีลเด้มือนี่
กบจำศีลวันพระพี่น้องมัน
จับเบิ่ง เร็ว
เฮ้ย ไปพอแล้ว เห็นเพิ่นอยู่ครับเพิ่นก็บ่ไปใส่พี่น้อง กบทอง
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 มันจะกิน
ครับ กบทองพี่น้องว่าสิ ไป
ไปล้าง
มา มาเร็ว
แล้ววันนี้จะบอก
bye bye พี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง
นี่แหม่ bye bye กล้องเห็นเนี่ย bye bye พี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง
<laughs> ไปขึ้นรถเราเลยกลับกัน bye bye หน่อย
บ๊ายบายหน่อย
bye bye หน่อย